นั่งลงค่ะ
พุทธังภะคะวะตังอภิวาเทมิ จ้า สวากขาโต
นั่งลงค่ะ นั่งลงค่ะ
ธัมมังนะมัสสามิ
อ่ะ กราบ กราบลงค่ะ
จ้า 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 ได้แค่เดียว
เขาทำอะไร เขาขึ้นไปไหน เอาขึ้นสิ อาร์ต อาร์ตเอาหนูขึ้นหน่อยค่ะ
ทำอะไรกัน ขี้ ขี้
อ๋อ เอาอาร์ต อาร์ตเอาหนูขึ้นหน่อยค่ะ
เอาขึ้นทีละคน ขึ้นทีละคนไป
ให้อาร์ตเอาขึ้นค่ะ
อะไรคะ
ยากี
จ้า จุ๊ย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  ใครอยู่ในห้อง เรียกพี่แคมป์สิ พี่จับเจ พี่แคมป์คะ แคมป์คะ
อาบน้ำไปเนี่ย
ผมก็ตื่น
เอา ตื่น โอ้ ตื่นยามนี้นอนยามใด
เอา
เอาขึ้นขี้ขี้
เอาขี้ ขี้กลับมาขี้แล้ว ขี้มาขึ้นหลังพี่ ขี้
ใครจะไปหาพี่ขวัญ
ขี้บ่
ใครจะไปหาพี่ขวัญ ไปหาพี่ขวัญนะคะ
กลับขึ้นฝั่งนู้นค่ะ
ไม่หยัง
เดี๋ยวยังไม่
เอา เอาหยัง
ไป
ขี้บ่
เอาแฮงแงง แฮงงาม เต้น เต้น เต้น
ไปหา
เคาะ เคาะ เคาะห้อง เคาะ เคาะเร็ว เรียก ไปเคาะใกล้ๆ
<laughs>
รถตู้ค่ะ
ฮะ ไม่
ไม่ เอาไม่บ่ลูก
เย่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  เย่เย่เย่ ไม่หยัง เออขี้หยัง
อ๋อหนูขึ้นไหมหนูขึ้นไหมให้ลุงเอาขึ้นไหม เอาทางเราวิ่ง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  วิ่งวิ่งวิ่งเออไล่จับอัพจับอัพ
คนไหนเพชรเนี่ย
เอาขึ้นขึ้นขึ้น ขึ้น เอา
โอเค
เออบอก ไปเคาะห้องสิคะเคาะห้องเรียกค่ะ ไปเคาะห้องเรียกค่ะ
เล่นดินนะไปเล่นดินน้ำอ้อยปะ เล่นดินน้ำอ้อยปะพุ่นน่ะ
จุบอัพจุบอัพ จุบอีกเลยจุบอีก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  เอาเรียกกันมาจุบแล้วเร็ว เอาจุบอัพจุบอีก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  เออ
ไม่หยัง